เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆแล้วกันนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะทางภาคเหนือแล้วก็ทุกๆภาคเลยรวมถึง ทุกภาคส่วนที่ได้ลงไปช่วยเหลือทุกๆคนอะนะคะคือติดตามข่าวตลอดแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลงไปช่วยเหลือแต่ว่าทีนี้ก็ไม่รู้ไม่มีกำลังไม่มีอะไรที่จะแบบลงไปช่วยด้วยตัวเองก็เลยฝากแม่บุ๋มไปเพราะว่าก็ติดตามทางไอจีของแม่บุ๋มตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนรวมถึงกู้ภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ
เหมือนเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือไงเราก็จะช่วยอย่างเต็มที่ตลอดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
คือก็ใช่ค่ะคือเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสและเรามีกำลังทางด้านนี้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเบลรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าแบบว่าเป็นสายบุญตลอดเลยใช่ไหมคะสำหรับเบล
ค่ะก็ เขาเรียกได้ว่าอะไรอินคือ
อิน
ส่วนตัวเคยเป็นผู้ประสบภัยมาก่อนแล้วรู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงคือตอนนั้นน่ะปี54บ้านเบลก็น้ำท่วมเป็นหลายเดือนเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็เข้าใจแต่ว่าคราวนี้ก็คือแบบมันมีทั้งโคลนด้วยแล้วเรื่องของสัตว์ที่แบบอพยพไม่ทันก็รู้สึกแบบสะเทือนใจมากๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าจะต้องการความเยียวยาทางจิตใจอีกทีหนึ่งด้วยเนาะผู้ประสบภัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อยากให้ใครไม่ว่าจะมีกำลังทางด้านไหนหรือแม้แต่กำลังใจก็สามารถส่งไปให้ทุกๆคนได้นะคะ
อย่างพี่บุ๋มเองก็บอกว่าชื่นชมเราเหมือนกันว่า ดูแล้วทำไมคนถึงรักเบลล่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เบลก็ชื่นชมแม่บุ๋มค่ะเพราะว่าแม่บุ๋มเขาสู้เขาลุยมากคือแบบท้อง7เดือนยังไปลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยแบบตัวเบลยังต้องทำงานอยู่ที่นี่ยังไปไม่ได้เลยก็ เบลว่าทุกๆคนที่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคือเป็นฮีโร่อะ
อือฮึ
ส่วนเราก็คือเป็นแบบ supporter ที่อยู่เบื้องหลัง
เห็นว่าพี่เบลเศร้ามากแบบว่าเห็นข่าวน้ำท่วมแบบสงสาร
ใช่ค่ะก็ เห็นใจอะค่ะแล้วก็เห็นภาพแบบ before after หรืออะไรอย่างเงี้ยแม้แต่บางทีแบบน้องแฟนคลับบ้านเขาอยู่เชียงรายก็แย่เลยเข้าพื้นที่ไม่ได้รวมถึงก็มีเพื่อนๆบ้านอยู่เชียงใหม่ก็แบบโอ้โฮทุกอย่างมันปะแบบมันมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่บุ๋มบ้างไหมคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไร
ไม่ได้คุยเพราะรู้ว่าแม่ยุ่งค่ะแต่ว่าก็มีส่งกำลังใจไปให้ค่ะเพราะว่าแบบแม่คือ
อา อา
idol มากๆค่ะ
มีโอกาสที่จะแบบ ไปทำอะไรต่อ หรืออะไรไหมคะ สำหรับเบลเอง อะไร
สำหรับเบลก็จะคอยติดตามอยู่เรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ถ้าช่วยตรงไหนได้ก็จะช่วย
อืม แต่อีกอันหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศล่าสุดเป็นไงบ้างคะทริปนี้
ทริปแฟชั่นโชว์เหรอคะ
ก่อนหน้านี้ เออ แฟชั่นโชว์ค่ะ
ค่ะค่ะก็ไปดูแฟชั่นโชว์เป็น
เล่า moment
<laughs>
เล่า moment นิดนึงให้ฟังหน่อยค่ะ
โมเมนต์เห็นว่าหวานมากเลย
โมเมนต์อะไร
ทริปหวาน
ดูแฟชั่น
เอา
<chuckles>
ลงรูปลงใจเออ
ลงรูปคู่ลงรูป
อ๋อ
วันกงวันเกิดเนี้ยเออ
ก็เป็นโอกาสแหละเป็นแบบเออวันเกิดก็ลง Happy Birthday เสียหน่อยอะไรอย่างงี้
อะฮะ
ก็ถือโอกาสแบบเปิดตัวไปเจอชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือก็ไม่ได้แบบเป็นแบบถึงขั้นนั้นแต่ก็ลงรูปแบบ
<chuckles> อา
ค่ะ <laughs>
ก็คือเหมือนตั้งใจเรื่อง
อ่าอ่า
อาค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจเรื่องวันพิเศษวันนี้เลยไหมคะเบล
ก็ใช่ละค่ะเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะลงให้เขินเล่นทำไม <laughs> ค่ะก็เลือกลงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
อาแปลว่าเขินเขิน
แต่ช็อตที่เลือกลงมันก็เป็นช็อตที่คนเห็นมันโรแมนติกมากอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า ความรักบานสะพรั่งอย่างเงี้ย
ไอ ไม่ค่ะก็เป็นรูปที่เหมือนสต็อกเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วเรื่องมันตลกมากมันเป็นคนอื่นเอาดอกไม้มาให้เราอีกทีหนึ่งก็แบบเดินสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วคนอื่นก็แบบเออแบบฉันมีดอกไม้อันนี้แบบเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายรูปเป็น
อ่า
moment เก็บไว้เล่นๆว่าเป็นเหมือนให้กันประมาณนั้น
แต่เสื้อผู้ชายที่ปูรองนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบโอ๊ยตายแล้วซีรีส์เกาหลีสุดๆอย่างเงี้ย
หญ้ามันชื้นหญ้ามันชื้น <laughs> ก็เลยต้องปูรองนั่งนิดนึง
อ่า หลายคน คือนาทีที่เห็นเขาถอดออกมาแล้วเขานั่นน่ะเราแอบตกใจไหมคะว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดนึง <chuckles> อะค่ะก็นิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นห่วงแบบว่าจะเป็นแบรนด์ด้วยไง
อ่ะ
แฟนคลับเขาแซวราคาเสื้อพี่เบลเขาบอกว่า
<chuckles> ค่ะ
พี่วินต้องแบบรักพี่เบลมากถึงขนาดว่าขนาด
โอ้โห เอ่มก็น่ารักน่ารัก <chuckles>
เสื้อหอมไหมคะเสื้อหอมไหม
แม่มันปุยที่พื้น <laughs> ค่ะตอนแรกเบลก็บอกเอ้ยเดี๋ยวมันเลอะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซักได้
แต่ว่า
มดขึ้นไหมคะวันนั้นมดขึ้นเลยไหมคะ
คือถ้าไม่ปูอ่ะคันยากนะคือกลับมายังแบบเป็นแผลเป็นอะไรอยู่เลยจากที่นั่น <chuckles>
แต่แฟนคลับเชียร์คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า
เขิน
แบบชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ขอบคุณนะคะจริงก็เยอะน่าจะที่สุด
อือฮึ
ที่เคยลงมา
เขาดูแลดีอย่างนี้ตลอดเลยอะค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นคนใส่ใจแล้วกันค่ะคือถ้ามีเวลาให้ก็มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาใส่ใจขนาดนี้เราก็ลงรูปขนาดนี้ตอนนี้มันมีสถานะชัดเจนให้แบบให้ทั้งแฟนๆคลับแล้วก็พี่ๆได้ชื่นใจหรือยังคะ
ไม่มี
เป็นว่า
<chuckles> ไม่มีเหมือนเดิม <chuckles>
เป็นคนสนิทเหรอคะหรือว่า
ก็ได้ค่ะแล้วแต่จะเรียก
แล้ว
มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย
แฟนนะเบลอ่ะแฟนจะ
เออแฟน
แฟนล่ะ
เรียกแบบไหนเอออ่ะ
ได้ไหมถ้าพี่จะพลาดว่าแบบแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เรียกแฟนได้ยังพี่เบลค่ะ
เออเรียกแฟนได้ยัง
คนที่ศึกษาดูใจ
อ่า
ที่จะนำไปสู่การเป็นแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
I don't know
คิดท่าหน่วยที่ไหน
หรือว่าจะมีวันแบบบอกเลิกไอ้ยบอกเป็นเลิก
เป็นเลิกษ์ในการบอกเป็นแฟน
เป็นเลิกบอกว่าเป็นแฟนอย่างเงี้ย
ไม่มีเขามีกันด้วยเหรอคะ
บางคนอาจจะมี
เอ้ยแต่ว่าบางคนเขาก็เชื่อนะว่าถ้าแบบเปิดเยอะจะไม่นี่ไง
อ่า แล้วเราเชื่อไหมเราว่าถ้าเปิดเยอะเปิดน้อยอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวไม่ lucky หรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้แหละเบลรู้สึกว่ากำลังดีแล้ว
แต่ก็เชื่อแหละว่ามันคนก็น่าจะรู้กันอยู่แหละใช่ไหมถ้าเกิดเราลงอะไรแบบนี้เพราะส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยลงอะไรแนวนี้นี่ค่ะ
ก็ค่ะ <chuckles>
ทางคุณวิวก็มีเขินไหมคะที่เห็นเราลงอะไรอย่างนั้น
เอาจริงๆก็ต้องบอกเขาก่อน ใช่ค่ะเวลาถ้าจะลงอะไรเพราะว่าคือเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่หน้าสื่อเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังค่อนข้างจะไม่ชินสักเท่าไรกับกระแสตอบรับที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เออนี่เดี๋ยวจะลงอันนี้นะวันเกิดน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ไม่รู้จะลงโอกาสไหน
แล้วระหว่างรูปที่ลงวันนั้นกับรูปที่ขึ้นจอในคอนเสิร์ตพี่ปามี่เขาเขินไหนมากกว่ากันคะ
น่าจะคอนเสิร์ตค่ะ
อันนั้นเราแอบตกใจด้วยไหม
อันนี้คือแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหม
ตกใจไม่คิดว่าจะมีช็อตนั้นเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าก็ไปดูกับเพื่อนๆกันเยอะมากแล้วก็มีคุณแม่มีเพื่อนคุณแม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความจริงแล้วที่จริงอะตอนแรกจะกลับแล้วนะแต่ว่าเราฟังซ่อนกลิ่นพี่มี่ไม่ร้องซ่อนกลิ่นสักที <chuckles> ค่ะแล้วทีนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์กลับมาเลยว่าแบบอุ๊ยเราอยู่ในจอ
อะฮะ <chuckles> แต่คิดว่า อะฮะ อะฮะ
แต่ก็ไม่คิดใช่ไหมว่าพี่ปามี่จะเล่น
ค่ะ
แซวหนักขนาดนั้น
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
แซวหนักมากแซวหนักมาก
<laughs>
แล้วคุณวิวว่าไงบ้างคะบอก
<chuckles> ก็ค่อนข้างค่ะคือเหมือนแบบทำตัวไม่ถูกมากกว่าเพราะว่าไม่เคยโดนจับตามองขนาดนี้แล้วอยู่ใน hall แบบทุกคนคือสายตาแบบพุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มี
ก็ค่อนข้างเขินแล้วก็ยังเขินแบบค้างต่อๆมา ค่ะ
เหมือนพี่มี่เขาก็ถามเลยนะว่าเปิดตัวแล้วเหรอคะเบลล่ายังไม่ได้ตอบเลยต้องตอบผ่านสื่อแล้วนะวันเนี้ย
อะไรกันคะ <chuckles> เชิญพี่มี่มาออกอิเวนต์มาถามคุยกัน
เออ
<chuckles>
แล้วเราจะมีพาไปเจอพี่แบบว่าจอยคุณบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ พี่โน้ตอุดมอะไรเงี้ย
อ๋อถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เจอค่ะเพราะว่าอย่างแบบอย่างพี่ก้องน้องเบลอะไรหรือว่าเฮียก็
พาไปเจอ
อยากนัดอยากเจออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วคุณวิวก็เป็นคนตลกนะคะถ้าไปเจอกวนนั้นเนี่ย
เขาจะพร้อมรับมือได้เลยไหมคะ
รับมุกรับเมิก
ความตลก
รับมุก
อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะฟัง <chuckles> อย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ขำอย่างเดียว
ค่ะ
หลังจากนี้จะมีโอกาสได้เห็นภาพหวานๆอีกไหมคะจะมีโอกาสลงไหม อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวลงบ่อยเดี๋ยวคนก็ไม่นี่หรือเปล่า
ชอบดู
จริงเห
ลงได้อีก
ลง
รอ
แสดงว่าเป็น moment พิเศษใช่ไหมที่พี่เบลอยากจะลงอะไรอย่างเงี้ย
ได้อีกเดี๋ยวพี่ชอบลงมาก
เออส่วนมากจะเป็นแบบ
ความ
moment มาก moment พิเศษมากกว่า
ที่
คุณวิวเขาเขินด้วย
โอ้
เขาไม่ค่อยชอบอยู่ในสื่อ
ค ริสต์มาส คริสต์มาสถือเป็น moment พิเศษไหมคะ
I don't know <laughs> ไม่รู้เลยค่ะ
ลอยกระทงก่อน
ลอยกระทงก็
ลอยกระทง
แล้วก็โดน
ได้
ก่อน <chuckles>
เออไม่รู้ว่าเกิดเบลผ่านหรือยัง
ยังไม่ผ่าน
รอวันเกิดเบล
อะ ตายแล้วกดดันเวอร์
รอกดไลก์ <laughs>
กดไลค์เร็ว
<chuckles> ค่ะ
อ่ะพี่เบลขออนุญาตค่ะมีนิดนึงเราเป็นเจ้าแม่แบบว่าพรีเซนเตอร์พี่เบลแบบว่า
โอ้โฮ
เลือกรับงานยังไงบ้างคะ
ความจริงต้องเลือกอะไรที่มันเข้ากับตัวเราแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราค่ะแล้วก็เรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยความน่าไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นตัวแบบ represent ของสินค้าแล้วก็ของ แบรนด์ด้วยอย่างเงี้ย
อย่างตัวพี่เบลเองแบบว่า มีทีมให้คอยดูสแกนงานให้เราไหม
มี